ผมชื่อนายธนวัฒน์สุรพงศ์ชื่อเล่นชื่อโอมครับ
ยังไม่ได้นอน
นั่นมันอย่างโอมเปล่า ยังไม่ได้นอน
เธอเพียงคนเดียว
เฮ้ย นั่นมันโอมค็อกเทล เพลงเขาดังเลยอะดังดังมาก เฮ้ย นั่นมันโอมฮินดูเปล่าที่มันสามสิบอะใช่ปะ
จะเป่าคาถามา
เฮ้ย บ้าไปแล้ว นั่นมันยอดรักสลักใจ มันเกี่ยวอะไรกับโอมอ่ะ เออ ชื่อโอมเนี่ย ถูกละ โอมกำลังไฟฟ้า แล้วรู้จักโอมปะ สวัสดีครับ ผมเรียนอยู่นิเทศศาสตร์ วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อยู่ปีสาม ผมเป็นคนสนุกสนานครับ ร่าเริง ทำอะไรก็ได้ครับ ชอบทำอะไรแปลกใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ อะไรดีๆ ผมก็อยากจะเรียนรู้ไปด้วยครับ ผมชอบถ่ายภาพมาตั้งแต่ม ห้า นะครับ เรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับ จนผมได้เข้ามหาวิทยาลัยนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็พวกการถ่ายภาพนะครับ การทำวิดีโอ การทำหนัง ทำหนังส่งประกวดนะครับ รับงานถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับ ตามงาน เช่น งานปัจฉิมนะครับ รับปริญญา งานแต่งนะครับ งานบวชต่างๆนะครับ เอ่อ พวกยูทูบเบอร์นะครับ ที่ผมชื่นชอบนะ ที่ติดตามอยู่ก็พวก คิว ที โอป้า นะครับ บี้สัสกาครับ เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับ เขามีความคิดที่ดีนะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆ มีหัวคิด หนังส่วนมากนะครับ ที่ผมชอบก็บริษัทนี้นะครับ ที่ผลิตหนัง จี ดี เอช นะครับ เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากเข้ามากนะครับ เขารู้สึกว่าทำหนังได้ดีแบบทำหนังไปด้วย สอนไปด้วย มีเศร้า มีสนุก การคิดบท การทำบทอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเหมือนว่าตรงกับทัศนคติของผมนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัดต่อครับ Premiere Pro โปรแกรมแต่งสีรูปนะครับ Lightroom แล้วโปรแกรมตัดต่อภาพนะครับ Photoshop แล้วก็มีการดับรูปด้วยครับ โปรแกรม เอ ไอ นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมเสียงอีกนะครับ เป็น Audition นะครับ ส่วนผลงานที่ผมเคยทำไว้นะครับ ก็มีถ่ายรูปทำหนังนะครับ ไปดูกันครับ
เอาเอาเอาอ้วก แล้วใครจะทนได้วะ
ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นี่มันโลกความจริง
คนอื่นเขาอาจจะนอนกันแล้ว แต่พวกผมไม่นอนครับผม
นี่แหละครับ ตัวผม